สบายดีพี่น้องพบพอกันเลยเด้อพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยกับสองบ่าวแก้วอัดตะปื้อคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บรรยากาศลมเย็นเย็นพี่น้องมื้อนี้เนาะ เนื่องจากว่าฝนตก สองสามวันนะพี่น้อง เย็นเย็นลมมีสายลมผ่านเนาะพี่น้องแต่อากาศจังเอาจังหน่อยเนาะ เออมื้อนี้พี่น้องมีเมนู ข้าวจ้าวมะม่วงพี่น้อง เนาะ ข้าวจ้าวมะม่วงเป็นอาหารหวานพี่น้องเด้อเนาะ โอ้บ่าวเกียวหลังจากกินข้าวแล้วนี่เป็นอาหารหวานพี่น้อง ต้องได้กินพี่น้องเนาะของหวานนะพี่น้องเนาะ มะม่วงอันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์ต่างกันนะพี่น้องเนาะมันสุกมันจะออกสีนี่หน่อยเนาะ อันนี้มะม่วงหัวสางหวานเฮาเนาะ ถ้าพังไทยเจอมะม่วงเงี้ยเนาะมาแซ่บๆกันพี่น้องมื้อนี้เนาะ ของหวานพี่น้องมื้อนี้ครับ ข้าวจ้าวมะม่วงพี่น้องมาบ่เอาหลายพี่น้อง ใส่เลยพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยข้าวจ้าวเลยพี่น้องเนาะ โอ้ผักนี้พี่น้องเอ้ย อืม เขาหอมเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย มันไงเลยพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้อง หวานครับพี่น้อง เอาตัวเย็นของยายพี่น้องเลย โอ้หาขาดเยอะครับพี่น้อง อืม คักพี่น้องเลย ข้าวจ้าวมะม่วงพี่น้องเลย แซ่บพี่น้องเด้อโอ้ของหวานพี่น้องเอ้ย อาหารพื้นบ้านพี่น้องเอ้ยอาหารหลัก อืม ผักเลยพี่น้องเด้อ โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ย สมหวานเด้อพี่น้องมะม่วงเนาะ มะม่วงสั่งบ้านเฮาพี่น้อง พันธุ์บ่ใหญ่ลูกบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะลูกน้อยๆแต่ว่ามันหวานเนาะพี่น้องว่าสมหวาน เหลือบเลยพี่น้องเลย อืม มาเลยพี่น้องเลย ข้าวจ้าวมะม่วงพี่น้องมาเลย อืม ตอนสมัยยังหน่อยพี่น้องเนาะ แต่บ่แม่นมะม่วงนี่พี่น้องมะม่วง มะม่วงก็ซอเนาะพี่น้องเอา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 ลูกในมันออกเอา บีบแก้มมันออก เขายัดใส่พี่น้องอู้แซ่บๆพี่น้องกินตอนนั้นเนาะ มะม่วง ก็ซอสำหรับพี่น้องแซ่บพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องเลย อืม แซ่บผักที่สุด อืม แซ่บพี่น้องเลย แซ่บพี่น้องเลย เอาสำหรับคลิปนี้ขอโจ้สำหรับพี่น้องเด้อเนาะ ฝากติดตามได้ไหมในคลิปหน้าพี่น้องเนาะขอบใจพี่น้องเบิดทุกคน เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะที่เขามารับชมครับ ฟังสองของบ่าวแก้วตลอดมาเนาะบ่าวแก้วต้องขอขอบใจหลายเด้อเนาะ